สาวน้อยผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีจิตวิญญาณของการเป็นศิลปินอย่างสูง ล่าสุดต้นข้าวสุปรียา มีงานแสดงอยู่ที่งานประจำปี ปิดทอง หลวงปู่ทองอยู่ วัดท่าเสา กระทุ่มแบนสมุทรสาคร มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลั่งไหลมาจาก ทั่วทุกสารทิศ ชาวสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียงมาชมและมาให้กำลังใจต้นข้าวเรียกได้ว่าเยอะมาก หลายๆคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมารับชมรับฟังเสียงเพราะๆของน้องในครั้งนี้ และน้องต้นข้าวก็ปรากฏตัวขึ้นในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เมื่อน้องได้ร้องเพลงขึ้นมาเพลงแรก หลายๆคนแทบต้องตกใจเลยทีเดียวเมื่อเสียงของน้อง หายเสียงของน้องไม่มีเสียงแหบเสียงแห้ง หลายๆคนต่างเป็นห่วง สุขภาพของน้องเป็นอะไร ทำไมเสียงน้องถึงไม่มี เสียงถึงหาย หลายๆคนคงจะสงสัย เกิดอะไรขึ้นกับน้องต้นข้าวสุปรียากันแน่ เดี๋ยวเราลองมาฟังเหตุผลของน้องที่น้องได้บอกกับทุกคนว่า อย่างไร เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ
จริงๆ หนูมีเวลาพักผ่อนเยอะมาก เวลาเลิกงานนะคะหนูก็นอนหลับในรถตลอดนะคะ
ครับ
แล้วพอถึงบ้านเนี่ยหนูก็สลบไม่เคย
ใช่
จริง พอตื่นเช้ามานะคะ
อ่า
หนูก็ตื่นไปโรงเรียนไหวเป็นปกตินะคะ พอเลิกจากโรงเรียนมา หนูก็มีเวลาพักผ่อนก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกมางานทุกๆวันนะคะ
เนี่ยเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแม่แฟนเพลงบอกว่า
ว่าอะไรลูก
ต้นข้าวพักผ่อนน้อยแน่ๆรับงานเยอะ
ครับ
จริงๆไม่ใช่เลยงานอาจจะค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าเวลาพักผ่อนเนี่ยมีเวลาเยอะจริงๆนะคะไม่ไม่ได้แบบว่า
เนาะ อ่า
ขนาดนั้นนะคะใช่แต่ที่หนูเสียงไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะเนื่องจากว่า
อ่า เป็นไงลูก
อากาศเปลี่ยนนะคะหนูขึ้นเวทีเนี่ยค่อนข้างร้อนแบบเหงื่อออกพอถึงขึ้นรถเลยอะไรเงี้ยอากาศก็ค่อนข้างเย็นในรถ
อ่า ครับ แล้วบางทีเจอฝุ่นเจออะไรด้วย
มันก็เลยแบบใช่แล้วหนูเป็นภูมิแพ้
ครับ
เวลาเจอแบบฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะป่วยง่ายใช่ก็เลย
ใช่
ขอเรียนพ่อแม่แฟนเพลงทั่วประเทศนะคะว่าการพักผ่อนเนี่ยไม่ต้องห่วงหนูเลยนะคะ
ครับ
หนูพักผ่อนเยอะมากๆหนูนอนทั้งวันเลยใน
ใช่
ถ้าแบบวันไหนไม่มีเวลานอนเนี่ยพี่ปิงเราแอบหลับในห้องเรียน
อ่า <laughs>
เรามีเวลาพักผ่อนเพียงพออยู่แล้ว
ครับก็เนาะ
ค่ะเพราะฉะนั้น <coughs> เรื่องการพักผ่อนนะคะก็พ่อแม่แฟนเพลงไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ครับ จ้ะ
แต่ว่าที่ไม่สมบูรณ์วันนี้เนี่ยเนื่องจากอากาศเปลี่ยนจริงๆนะคะทีมงานเนี่ยป่วยกันทุกคนเลยหนูป่วยเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าหนูแบบ
ใช่
ป่วยทั้งรถตู้เลยแบบป้าแจงเนี่ยก็
พอเป็นคนเนี่ยก็ต้องเป็นหมดแหละ
อุจจาระมากมายนะคะ
อ่า
พูดไงให้น่ารักดิ
ก็น่าจะเดินถ่ายอะไรเงี้ย
ปาติ๊กนะคะปาติ๊กที่ ถ่ายรูปเนาะ
ครับ
ทีมงานปาติ๊กก็ป่วยนะคะเป็นไข้ป่วยไปสองวันก็ดีนะปาติ๊กหายเร็วทีเนี้ยเราแบบนั่งรถคันเดียวกันไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะคะ
ใช่แอร์เนาะ
แต่หนูว่าป่วยเป็นคนสุดท้ายของของทีมเลยหนูแข็งแรงสุดเลยนะแต่หนูไม่รอดจริงๆแบบอากาศมันเปลี่ยนนะคะ
เออ ครับ
พยายามแบบไม่โดนฝนเลยแต่อากาศเปลี่ยนนะคะก็ค่อนข้างยากที่จะแบบควบคุมนะคะเป็นเหตุสุดวิสัยที่รู้สึกเสียใจมากๆอยากทำให้เต็มที่นะคะได้มีโอกาสมาทั้งทีพ่อแม่รอฟังเพลงเพราะๆว่า
เนาะ นะครับ ครับผม
เต็มที่แค่นี้
ต้องมีบ้างแหละนะครับผมถือว่า
ค่ะ
ต้นข้าวสุปรียาก็ให้เหตุผลนะครับ น้อง พักผ่อนเพียงพอนะครับ หลายๆคนเป็นห่วง คิดว่าน้องอาจจะหักโหมทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน แต่จริงๆน้องบอกนะครับว่า น้องนอนอิ่มพักผ่อนเพียงพอ แต่ที่เสียงหายเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้นะ เนื่องด้วยอากาศร้อนแล้วก็ไปเจออากาศหนาวอย่างนี้ ร่างกายก็อาจจะปรับตัวไม่ทันนะ บวกกับอาจจะมีฝุ่นด้านหน้าเวทีนะครับ และน้องก็เป็นภูมิแพ้ด้วย และน้องก็ยังบอกด้วยนะครับ ว่าทีมงานหลายๆคนก็เป็นนะ ไม่สบายทุกคนก็เป็นก่อนที่น้องจะเป็นด้วยซ้ำ และน้องก็เพิ่งจะมาเป็นเป็นคนสุดท้ายนะนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็คือแข็งแรงที่สุดแล้วในทีมงานและ สุดท้ายก็เป็นนะนะครับ แต่ว่าน้องบอกด้วยนะครับว่าไม่ได้เป็นไข้เพียงแต่ว่าเสียงน้องไม่มีเท่านั้นเองนะครับ และก็น้องก็เสียใจอะไรประมาณนี้นะนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดแต่สุดท้ายมันก็ต้องเกิดอะไรประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็เป็นห่วงนะนะครับ อยากให้น้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ ร้องเพลงก็เรียกได้ว่าก็อย่าหักโหมอะไรประมาณนั้นนะครับ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุขภาพก็ เอ่ออาจจะรับไม่ไหวเนื่องด้วยน้องก็ยังอายุยังน้อยอยู่ด้วยเนาะอายุเพียง สิบสาม ปีน้องยังเด็กภูมิต้านทานอาจจะยังน้อยนะครับ ก็อาจจะมีผล เอฟ ซี ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะเห็นบรรยากาศหน้าเวทีหลายๆคนดูคอนเสิร์ตน้องอย่างมีความสุขมากๆ ทั้งที่น้องก็ร้องเพลงเสียงก็ออกมาได้ไม่เต็มที่นะ ขาดขาดในหายแต่ก็จะมีเอ่อพลอยเนาะพี่พลอยคนสวยของวงคารามายเนาะนะครับ มาร้องเสริมช่วยน้องต้นข้าวในช่วงการแสดง เรียกได้ว่าก็เป็นภาพ ที่ประทับใจที่เอ่อเหล่าพี่ๆทีมงานของ ต้นข้าวเนาะนะครับ ทางวงคารามายนะ ช่วยกันสร้างความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับนะครับ ร้องทดแทน น้องได้อะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่าก็หลายๆคนเข้าใจและก็มีความสุขกับการเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นภาพที่ประทับใจที่หลายๆคนก็ดูจากสีหน้าสีตาแต่ละคนก็เรียกได้ว่ายิ้มแย้มและมีความสุขนะนะครับ เรียกว่าหลายคนก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าว ขอให้น้องต้นข้าวหายไวๆอะไรประมาณนี้นะนะครับ และล่าสุดน้องต้นข้าวก็ได้มาโพสต์ดังนี้นะครับ หนูขออนุญาตเรียนแจ้งพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง เอฟ ซี ที่รักของหนูทุกท่าน ทราบว่าคิวแสดงวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง สองห้าหกแปด วัดอู่ข้าวปทุมธานี ไม่สามารถไปทำการแสดงได้นะคะ เนื่องจากอาการเจ็บคอเสียงไม่มีของหนู ซึ่งหนูและทีมงานต้องขออภัย กับทางคณะเจ้าภาพผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายตลอดจนแฟนเพลงที่ให้การสนับสนุนมาณโอกาสนี้นะคะ แฮชแท็ก ต้นข้าวสุปรียา ก็เรียกได้ว่าเป็นโพสต์ล่าสุดของต้นข้าวสุปรียา ก็ได้แจ้งให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าน้อง ไม่ได้ไปแสดงนะครับในวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง สองห้าหกแปด ที่วัดอู่ข้าวปทุมธานีนะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้บ้างแล้วและบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ช่องของเราก็เลยมานะเป็นกระบอกเสียงอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่บอกให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าน้องไม่มีการแสดงนะสำหรับวันที่ สิบสี่ เนื่องด้วยสุขภาพเสียงของน้องไม่ดีนะนะครับ แล้วก็ทางแพทย์หรือทางหมอน่าจะ ให้น้องพักนะนะครับ ถ้าน้องไม่แสดงเราก็ไปให้กำลังใจทางวงสอนสุพรรณโชว์แทนก็แล้วกันนะนะครับ ยังไงก็ไปให้กำลังใจกันนะ ทีมงานเรียกว่าเหมือนเป็นทีมงานเดียวกันก็แล้วกันนะ ที่สร้างความสุขให้กับทุกคนที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่ง และสุดท้ายเหมือนเดิมทุกคนนะครับ ก็ไปช่วยกันโหวตให้ต้นข้าวสุปรียาในไทยรัฐอาวอร์ด ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีนะครับ ในรหัส ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียาคะแนนก็ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คะแนน เรียกได้ว่า โหวตให้น้องเยอะๆ แล้วก็อีกหนึ่งรายการ Thailand Top Vote ในรหัส สี่ห้า นะครับ ยังไงก็ไปโหวตให้น้องเช่นกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ